เห็นมากมายขึ้นในเวลานี้เป็นบทเรียนฮะเด็กรุ่นใหม่ที่ต้องการสนใจทางการเมืองต้องศึกษาสถานการณ์การเมืองโลกนะครับและล่าสุดที่สเปนที่มีเสียงไม่ถึงสามร้อยห้าสิบเสียงไม่ต่างจากประเทศไทยและไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลจนกว่าจะมีข้อตกลงที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกลางหรือฝ่ายขวา นะครับว่าจะไปยืนข้างใดข้างหนึ่งหรืออาจจะมีการข้ามขั้วหรืออาจจะมีคนกลางหรือ อาจจะมี การเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นก็ตาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศคราวนี้ฮะ สถานการณ์ของประเทศสเปนกำลังอยู่ในสถานการณ์ทางการเมืองไม่ต่างจากประเทศไทย เริ่มต้นฮะก็ได้ยินน้ำเสียงรื่นหูจากการเยือนปักกิ่งนะครับของขุนคลัง สหรัฐอเมริกานะครับ เจเน็ต เยเลน สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่ามันไม่ได้มีการบรรลุ ทะลวงนะครับผ่าทางตันใดๆแต่การปรากฏตัวในปักกิ่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เจเน็ตเยเลนนะครับผู้ได้ชื่อว่าเป็นสายพิราบ ภายในคณะบริหาร ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ช่วยลดหย่อนการผ่อนคลายความดุเดือดของสงคราม ถ้อยคำแบบเหยี่ยวร้ายนะครับนักรบหมาป่าอย่างที่เคยได้ยิน ได้ฟังอยู่ปกติในช่วงหลังๆมานี้ในความสัมพันธ์ระหว่างจีนนะครับกับสหรัฐอเมริกาหลังจากสหรัฐอเมริกานั้นก็ไปทำการ เล่นงานและก็กีดกันทางการค้าจีน ในขณะที่จีนก็วิตกหนุ่มสาวการศึกษาสูงมีทัศนคติเชิงลบนะครับ ไม่ต้องการมีแฟนไม่ต้องการแต่งงานไม่ต้องการซื้อบ้านไม่ต้องการมีลูก สื่อตะวันตกได้มี วิเคราะห์นะครับว่าหนุ่มสาวชาวจีนรวมทั้งผู้ที่ผ่านการศึกษาระดับสูงๆก็ต่าง ตกอยู่ในสภาวะตำแหน่งงานขาดไร้ความมั่นคงเวลานี้จำนวนไม่น้อยเลย กำลังเกิดทัศนคติเชิงลบ ไม่เพียงเลิกใฝ่ฝันที่จะซื้อหาบ้านพำนักอาศัยเป็นของตนเองเท่านั้นแต่ยังไม่อยากยุ่งกับ เรื่องของการหาแฟนการแต่งงานและการสร้างครอบครัวด้วย นะครับในขณะที่สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าทำไมจีนยังคงดึงดูดใจ นักลงทุนนะครับถึงแม้จะมีสัญญาณเตือนภัยทางเศรษฐกิจ ปรากฏให้เห็น ประเทศจีนผ่านการพิสูจน์มาแล้วในเรื่องความสามารถที่จะเดินฝ่าข้ามนะฮะและการปรับดัดแปลงเพื่อให้ผ่านพ้นความท้าทายด้านเศรษฐกิจ ต่างๆฮะสื่อตะวันตกมองว่าที่ผ่านมาสื่อมวลชนในช่วงที่ ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เต็มไปด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความท้าทายทางเศรษฐกิจที่จีนต้องเผชิญอย่างไรก็ดีนักลงทุน มองแล้วว่าพวกเขาน่าจะมองเลย ไกลในช่วงระยะสั้นและพิจารณาไปถึงศักยภาพของจีนฮะในระยะยาวที่จีนสามารถแก้ไขปัญหาได้ กองกำลังวากเนอร์ตอนนี้กำลังปักหลักที่บัตมุดนะครับสหรัฐอเมริกาก็ พร้อมหรือ ไม่ใช้โปแลนด์เปิดอีกแนวรบหนึ่งเพื่อบุกรัสเซียช่วยชีวิตยูเครน ซึ่งกำลังเพลี่ยงพล้ำอย่างต่อเนื่องสื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์และตั้งคำถามสำหรับชั่วโมงนี้คือโปแลนด์ไม่ว่าจะได้รับการสนับสนุนหลังจากที่สหรัฐอเมริกาหรือไม่ก็ตามทีนะครับจะขยายสงครามให้แผ่กว้างเข้าครอบคลุมเบลารุสที่กำลังได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มวากเนอร์หรือไม่ฮะสื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์แบบนั้นในขณะที่การสู้ศึก สองด้านไม่ไหวฮะปรากฏว่าสถาบันดังชี้ความขัดแย้งยูเครนทำสงครามไม่เหลือกระสุนเปิดสงครามกับประเทศจีน หลังเกิดสงครามในยูเครนสหรัฐอเมริกาต้องส่งอาวุธไปช่วยจนคลังกระสุนของตนเองนั้นปรากฏว่าร่อยหรออย่างหนัก สถาบันวิจัยของสหรัฐอเมริกันได้ดำเนินการตรวจเช็คคลังกระสุนในในประเทศ พบว่าจำเป็นจะต้อง รับการเติมเต็มอย่างมากบ่งชี้ว่าตะวันตกยังไม่พร้อมสำหรับการระเบิดความขัดแย้งกับจีน อาร์ ที News นะครับรายงาน จากหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอีกปรากฏการณ์ที่น่าสนใจฮะหลังคาโรงยิม ในจีนปรากฏว่าตอนนี้พังทลายลงนะครับมีคนได้รับบาดเจ็บถึงสิบเอ็ดราย เกิดอุบัติเหตุหลังคาโรงยิมเนเซียมนะครับพังถล่มที่ โรงเรียนแห่งหนึ่งในมณฑลหลงเจียงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมสิบเอ็ดรายขณะที่วิศวกรควบคุมงานก่อสร้าง ถูกควบคุมตัวไว้เป็นที่เรียบร้อย นะครับกองบัญชาการทหาร ยู เอ็น ได้มีการเปิดการเจรจาเกาหลีเหนือนะครับกรณีทหารของสหรัฐอเมริกัน ชาวิสคิงนะครับหลบหนีข้ามแดน กองบัญชาการ สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ซี เปิดการเจรจากับเกาหลีเหนือเกี่ยวกับกรณีของทราวิสคิงนะครับพลทหารอเมริกันซึ่งวิ่งข้ามเส้น แบ่งพรมแดนเข้าไปในเกาหลีเหนือในสัปดาห์ที่แล้ว คิงส์นะครับซึ่งเป็นพลทหารสหรัฐอเมริกาที่ถูก ส่งไปประจำการในเกาหลีใต้วิ่งข้ามเส้นแบ่งเขตโดยไม่รับอนุญาต ระหว่างที่ไปทัวร์เขตปลอดทหารในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม จนส่อเขาว่าจะกลายเป็นปมขัดแย้งใหม่ทางการทูตระหว่างวอชิงตันกับเปียงยาง ในขณะที่อีลอน มัสก์ก็เล็งที่จะเปลี่ยนโลโก้ ของ Twitter ฮะนกสีฟ้ากลายเป็นตัวอักษร X นะครับที่น่ามาน่าจะเปลี่ยนมาจาก SpaceX อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีเจ้าของ Twitter Incorporated นะครับออกมาทวิตข้อความว่าตนกำลังมีแผนจะ rebranding นะครับ แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแห่งนี้เสียใหม่โดยจะเปลี่ยนโลโก้จากนกฟ้าเป็นตัวอักษร X นะครับหลังจากที่ Meta ได้มีการสร้างแอปพลิเคชัน Train นะครับขึ้นมาทำการต่อสู้ในขณะที่ ยู เอ็น ก็มีการประณามฝั่งรัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มโอเดชานะครับทำวิหารมรดกโลกพังเสียหายตายหนึ่งศพได้รับบาดเจ็บอีกยี่สิบราย ขีปนาวุธที่รัสเซียยิงสาดเข้าใส่เมืองท่าโอเดชานะครับทางตอนใต้ของยูเครนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บยี่สิบคนและยังสร้างความเสียหายต่อมหาวิทยาลัย ออร์โธดอกนะครับใจกลางเมืองที่ถูกยกย่องให้เป็นมรดกโลกด้วยนะครับแต่ ยู เอ็น ก็ไม่พูดถึงการที่ยูเครนไปทำการถล่มสะพานนะครับของทางฝั่งของรัสเซียถึงสามครั้งติดต่อกันเลยทีเดียว ในขณะที่เพนทากอนก็ส่งเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์นะครับลำที่สอง เข้าเกาหลีใต้แสดงแสงยุทธภาพข่มเปียงยางนะครับ จี โอ พี วิตกราคาวอชิงตันต้องจ่ายแลกด้วยชีวิตของทราวิสคิง รอยเตอร์รายงานนะครับว่า เพนทากอนส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์นะครับเดินทางเข้าเทียบท่าทางเกาหลีใต้กลายเป็นเรือดำน้ำนิวเคลียร์ลำที่สองที่เดินทางมาเกาหลีใต้ท่ามกลางความตึงเครียดอย่างหนัก ด้านกองบัญชาการ ยู เอ็น เริ่มต้นสื่อสารกับเปียงยางถึงทหารอเมริกันที่ข้ามแดน ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่ามกลางการวิตกจากพรรครีพับลิกัน ถึงสิ่งที่วอชิงตันต้องแลกเพื่อให้ได้ตัวกลับพร้อมยืนยันการที่ ถูกที่ถูกเวลาของเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาเข้าประจำการในโซลกำราบความก้าวร้าว ทั้งเปียงยางและก็ปักกิ่ง นะครับขณะนี้ก็มีการจับตามองฮะ เขมรในช่วงเปลี่ยนถ่ายอำนาจนะครับคณะผู้บริหารรุ่นถัดไปเมื่อฮุนมาเน็ตขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแล้วจะมีอะไรแตกต่างจากพ่อฮุนเซนหรือไม่ ฮุนมาเน็ต ผู้กำลังก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในเร็ววันนี้จะสอดแสวงหาความชอบธรรมและความเหมาะควรแก่การดำรงตำแหน่งของเขาโดยอาศัยความรู้ความสามารถ ที่จะสร้างมายาภาพ ในท่ามกลางการผลัดใบเปลี่ยนคณะผู้บริหารภายในพรรค ซี พี พี ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเขมรอย่างยาวนานไปสู่อีก เจเนอเรชันหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ก็มีอินโดนีเซียก็มีลูกของนักการเมืองขึ้นมาดำรงตำแหน่ง แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของสเปนฮะสเปนตอนนี้ก็ปรากฏว่าการเลือกตั้งในสเปนฮะก็ป่วนสองขั้วทางการเมืองได้สสนะครับไม่พอเสียงข้างมาก หวั่นตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย การเลือกตั้งทั่วไปของสเปนเผชิญกับความเป็นไปได้ที่อาจไม่มีพรรคการเมืองใดสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ หลังจากพรรค People นะครับหรือพรรค พี พี ซึ่งเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมกลางขวานะครับมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งด้วยจำนวนสสหนึ่งร้อยสามสิบหกที่นั่งแต่ยังไม่มากพอจะกรองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ที่มีสามร้อยห้าสิบเสียงนะครับแม้ว่าจะจับมือกับพรรค Vox นะครับซึ่งเป็นพรรคขวาจัดที่ได้สสสามสิบสามที่นั่ง ก็ยังไม่ถึงจำนวนที่ต้องการคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกที่นั่ง นะครับขณะที่อันดับสองคือพรรค เปโซเอหรือพรรคแรงงานสังคม นิยมสเปน เป็นพรรครัฐบาลชุดปัจจุบันของนายกรัฐมนตรีเปโดร ซานเปรสนะครับซึ่งมีแนวโน้มที่จะได้สสหนึ่งร้อยยี่สิบสองที่นั่ง ซึ่งจะจับมือกับพันธมิตรพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายนะครับ ซูมาและพรรคการเมืองที่เล็ก เล็กๆนะที่เหลือแต่ยังได้สสไม่เพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากเช่นกัน นะครับ ซึ่งก็มีรายงานว่าผลการเลือกตั้ง ขณะนี้ยังไม่ได้ผู้ชนะชัดเจนส่งผลทำให้เกิดความไม่แน่นอนในตำแหน่งประธานคณะมนตรี แห่งสหภาพยุโรปของสเปนและมีความเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบต่อตลาดหุ้นด้วย ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ก็ปรากฏว่า มีการเลือกตั้งนะครับ ในกัมพูชาซึ่งผมเคยเรียนไปแล้วในกัมพูชาก็จะมีการเลือกตั้งราวเดือนกรกฎาคมซึ่งปรากฏว่าความแม่นยำทางยุทธศาสตร์ของฮุนเซนฮะใช้หลักชาตินิยม นำเรื่องมวยกลุ่มขแมมาเป็นประเด็นนะฮะเพื่อชักจูงคน กัมพูชาจนส่งผลทำให้ ฮุนมาเน็ต ลูกชายของฮุนเซน ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีประสบความสำเร็จแตกต่างจากไทยนะฮะไทยในประเทศไทยเนี่ยนายกรัฐมนตรีของไทยโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ย ขาดความแม่นยำในยุทธศาสตร์แต่กัมพูชาเขาแม่นยำ เล่นมวยเดินมวยยึดหลักชาตินิยมนะฮะทำทีจะขัดแย้งกับประเทศอื่นในช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมาในสมัยฮุนเซนก็นำเรื่องเขาพระวิหารมาเป็นประเด็น นำเรื่องการต่อสู้เรื่องของพรมแดนมาเป็นประเด็นนะครับแล้วใช้ประเด็นนี้ในการหาเสียงคราวนี้เขาใช้เรื่องของมวยไทยกับกุมขแมมาเป็นประเด็นส่งผลทำให้ฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนชนะการเลือกตั้งล่าสุดแตกต่างจากไทยที่ขาดความแม่นยำในยุทธศาสตร์ เห็นมากมายขึ้นในเวลานี้เป็นบทเรียนฮะเด็กรุ่นใหม่ที่ต้องการสนใจทางการเมืองต้องศึกษาสถานการณ์การเมืองโลกนะครับและล่าสุด ที่สเปนที่มีเสียงไม่ถึงสามร้อยห้าสิบเสียงไม่ต่างจากประเทศไทยและไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลจนกว่าจะมีข้อตกลงที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกลางหรือฝ่ายขวา นะครับว่าจะไปยืนข้างใดข้างหนึ่งหรืออาจจะมีการข้ามขั้วหรืออาจจะมีคนกลางหรือ อาจจะมีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นก็ตามแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นสเปนนะ สเปนจนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้จะต้องมีเสียงถึงสามร้อยห้าสิบเสียงหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะ ไม่ค่อยต่างจากประเทศไทยประเทศไทยต้องมีสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงในขณะที่ สเปนต้องมีสามร้อยห้าสิบเสียง ปรากฏว่าพอเสียงไม่ถึง ก็ไม่สามารถในการจัดตั้งรัฐบาลได้ ไม่ใช่เป็นประเทศแรกนะครับสำหรับประเทศไทยที่ผู้ที่มีเสียงข้างมากจะไม่สามารถทำการจัดตั้งรัฐบาลได้ มีหลายประเทศนะแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกา ฮิลลารีคลินตันนะก็ชนะ เขาเรียก popular vote พอชนะ popular vote ก็ไม่สามารถได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาถึงแม้จะชนะ popular vote แต่เสียงโดยรวม นะครับที่จะโหวตให้เป็นประธานาธิบดีก็ไม่มีเสียงเพียงพอส่งผลทำให้ฮิลลารีคลินตันไม่ได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เราได้เห็นบทเรียนทางการเมืองต่างๆมากขึ้น มากมายขึ้นแต่สิ่งที่นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน